สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้เจอกันเด็กคลิปเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะสำหรับช่วงเมาส์มอยนะคะ วันนี้มีของมาอวดค่ะ ถามว่า ห้า ยูโรทุกคนมีเงินอยู่ ห้า ยูโรทุกคนคิดว่าพี่จะซื้อรองเท้าได้ กี่คู่ โอ้โห เป็นภารกิจที่เรียกว่าภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะอ่ะวันนี้นะคะพี่จะมาพูดถึงสินค้ามือสองนะคะ สินค้ามือสองที่พี่ ซื้อมาเนี่ยซื้อมาสองกรณีก็คือซื้อมาใช้เองแล้วก็ซื้อมาขายนะคะ ซื้อมาใช้เองแล้วก็ซื้อมาขายวันนี้จะให้ทุกคนดูรองเท้านะคะ ดูรองเท้าที่ได้มาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นความภูมิใจที่อยากจะนำเสนอมาก วันนี้รู้สึกมืดไปไหมคะห้องห้องมืดไหมวันนี้ดูเหมือนฝนจะตก <laughs> อะไรเนี่ยพูดถึงรองเท้าแล้วมาพูดถึงอากาศอ่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะอ่ะวันนี้นะคะเมื่อกี้พี่พูดไปแล้วว่ามีเงินอยู่ห้ายูโรพี่จะได้รองเท้ามากี่คู่นะคะแล้วก็ จะเอาไปขายเท่าไหร่ดี นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะอ่ะมาค่ะทุกคนคู่แรก คู่แรกอันนี้นำเสนอมากเพราะว่าเป็นคู่ที่ ก่อนอื่นเลยพี่ต้องบอกว่าร้านมือสองที่พี่ไปเนี่ยนะคะมันเป็นร้านที่อ่าเป็นร้าน charity นะคะเป็นร้านที่เขาขายของเพื่อ เพื่อหาเงินการกุศลน่ะไม่ว่าจะเป็นช่วยหมาช่วยแมวช่วย คนเป็นมะเร็งช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเงินที่เขาเปิดร้านมาเพื่อที่จะทำการกุศลนะคะเขาจะแบ่งเท่าไหร่อะไรอะไรเราเราไม่รู้นะคะแต่ว่าเราเราไปซื้อมาแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ทำบุญน่ะนะคะ แล้วก็ร้านที่พี่ได้รองเท้าคู่นี้น่ะตอนแรกน่ะเขา อ่าเขารองเท้าเนี่ยเขาจะวางไว้ข้างเดียว อ่านี่นะคะทุกคนคู่นี้ นี่คือคู่ที่อ่า ได้มานะคะเขาจะวางไว้ข้างเดียวเขาจะเขียนอ่านี่กล้องมันกลับด้านเนาะเขาจะเขียนว่า butter butter นะคะแล้วก็เป็นรูปผีเสื้อ อ่าแล้วพี่รู้สึกว่ามันเป็นแบบที่ แบบมันเก๋ดีอะทุกคนเห็นไหมคะมันเป็นมันเป็นหนังด้วยนะคะข้างในก็ยังสวยอยู่เลยเป็นพื้นสีแดงและที่สำคัญคือมันเป็นเบอร์ที่เราใส่ได้นะคะมันเป็นเบอร์ที่เราใส่ได้แล้ว เขาก็วางไว้ข้างเดียวเวลาซื้อรองเท้าเนี่ยเราจะต้องดูพื้นมันนะคะทุกคนเนี่ยเราจะต้องสังเกตพื้นว่าพื้นเนี่ยเขา อ่าเขาเรียกว่า อ่าความคุณภาพอะไอความถ้าเกิดพื้นที่มันไม่มีลายนะนั่นแปลว่ารองเท้านั้นใส่ ใส่จนแบบ ไอพื้นรองเท้าเนี่ยมันเรียบแล้วใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าพื้นรองเท้าเนี่ยมันยังมันยังดีอยู่มันยังสภาพดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สภาพหนังสภาพคือสภาพของเขาว่ายังดีนะคะนั่นแหละนะคะแล้วเสร็จแล้วคือเขาวางไว้ข้างเดียวพอพี่เห็นพี่ก็พูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยมันเขียนว่า butter แล้วต่อไปข้างอีกข้างหนึ่งมันต้องมีคำว่า fly แน่ๆเลยเพราะมันจะต้องเป็น butterfly ที่แปลว่าผีเสื้อ แล้วพี่ก็ไปขอเขาดูปรากฏว่ามันใช่จริงๆค่ะทุกคนมันคือใส่รวมกันแล้วมันจะกลายเป็น butterfly <laughs> มันน่ารักมากทุกคนมันน่ารักมากแล้วมันก็เป็นหนังแล้วมันก็คุณภาพยังดีมาก จะซื้อไปขายแต่ว่าก่อนขายขอขอใส่ก่อน <laughs> ขอใส่ก่อนนะคะขอใส่ก่อนซื้อมาในราคาสองยูโรนี่สองยูโรค่ะทุกคนอันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วขัดอะไรเรียบร้อยแล้วสองยูโร นี่ นะคะคู่แรกสองยูโร เมื่อกี้พี่บอกแล้วนะมีอยู่ห้ายูโรพี่จะได้รองเท้ามากี่คู่ทุกคนดูนะนี่ สองยูโรนะคะอ้าวต่อไปอีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่ง คู่นี้ก็นำเสนอเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นรองเท้าที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเขาเขาจะมีชื่อหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเป็นรองเท้าสไตล์ที่ พี่ชอบ เออคือพื้นฐานในการซื้อของมาขายนี่คือเลือกจากสไตล์ที่ตัวเองชอบนะคะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่า ยังขายไม่ได้เราก็จะเอามาใช้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ทุกคนคู่นี้ คู่นี้ค่ะ นี่คู่นี้ เป็นของยี่ห้อคลาร์ก นี่คลาร์กของคลาร์ก เห็นไหมนี่คลาร์กนี่ เป็นแบรนด์ที่รองเท้าค่อนข้างคุณภาพดีนะคะ เป็นรองเท้าที่เรียกว่า มันใส่ออกแนวแบบแมนแมนอะออกแนวแบบ คือคือแต่งให้หวานก็ได้แต่งให้เปรี้ยวก็ได้แต่งให้แบบดูแบบคาโชอะไรก็ได้คือแบบมันมันมันสวยอะทุกคนพี่ชอบรองเท้าแบบนี้ พี่ชอบรองเท้าที่มันมันปิดเท้าอะไม่ชอบรองเท้าที่มันเปิดเท้าที่มันโชว์นิ้วไม่ชอบไม่ชอบนะคะนี่มันสวยมากทุกคน แล้วพื้นเพื้นถามว่าพื้นมันยังดีอยู่ไหมมันก็มันมันก็ พื้นพื้นไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าตัวเมื่อกี้นะคะพื้นที่ไม่ค่อยดีเท่าตัวเมื่อกี้ อ่าแต่ว่าสภาพก็ยังใช้ได้ก็ยังยังสวยอยู่ นี่ทุกคนเป็นไงสวยไหม นี่ คู่นี้ได้มาถูกมาก ทุกคนได้มาถูกมากได้มาในช่วงที่เขาลดราคา ในราคา หนึ่งยูโร หนึ่งยูโรทุกคน ลดไหม อ่ะอีกคู่หนึ่งนะคะอีกคู่หนึ่งคู่หนึ่งคู่หนึ่งก็เป็นของคลาร์กเหมือนกันสไตล์เหมือนคล้ายๆกับคู่เมื่อกี้แต่ว่าเขาจะเป็นหนังแก้วแบบนี้ นี่ทุกคนคือแบบใส่แล้วแบบสวยมากทุกคนใส่แล้วสวยมากนี่ มันเป็นหนังแก้วแบบนี้ของคลาร์กเห็นไหมเนี่ย คือแบบคู่ละหนึ่งยูโรอ่ะไม่เอาได้ไงอ่ะขายคู่ละสองยูโรก็ได้กำไรแล้วอ่ะสามยูโรก็ได้กำไรแล้วอ่ะเนี่ยแล้วสภาพรองเท้ายังดีอยู่แล้วก็ยางเอ่ออะไรนะสายสวยคือสภาพดีอ่ะทุกคนแต่ทำไมเขาถึงราคาถูกเพราะว่าอ่าร้านพวกเนี้ยเขาจะเอาคือของที่เขาได้มาเนี่ยเขาจะเขาจะได้รับจากการ อ่าจากจากคนที่ คือคนทั่วไปอ่ะ คือเขาไม่ได้ไปซื้อมาเป็นกระสอบกระสอบเหมือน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 ร้านมือสองบ้านเรานะคะ เขาไม่ได้ รับมาเป็นกระสอบซื้อมาเป็นกระสอบแบบนั้นแต่เขาจะได้รับการ บริจาคจากคนที่ อย่างเราเราเนี่ยเวลาที่เรามีของเหลือใช้หรือว่ามีของที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ เราก็จะเอาไปให้เขาแล้วเขาก็จะขายในราคาถูกๆให้กับให้กับ คนที่ที่มาเลือกเพราะฉะนั้นอ่ามันจะถูกมากเพราะว่าเขาไม่ได้ไปซื้อหามามีแต่คนมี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 คนมาให้เขาอะบางอย่างก็ยังเป็นแบบใหม่แกะกล่องแบบบางบางอย่างยังอยู่ในกล่องหรือว่าเสื้อบางตัวก็ยังมีป้ายติดอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เพราะว่าคนคนอังกฤษอ่ะคือคือบางทีเนี่ยเขาคือคือด้วยความที่สภาพสภาพอากาศที่นี่มันจะเปลี่ยนฤดูแบบชัดเจนใช่ไหมคะมันจะหนาวมันจะร้อนมันจะอ่าฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนคือฤดูอ่ะมันจะแตกต่างเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าหนาว ก็เสื้อผ้าก็จะเป็นหน้าหนาวเลย ในช่วงหน้าร้อนก็จะใส่แบบบางๆใส่แบบเสื้อสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นฤดูเขาจะแตกต่างแล้วเสื้อผ้าเนี่ยบางทีเขาจะโละเป็นปีๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเพราะฉะนั้นก็เลยจะมีคนแบบเอามาให้ร้านเอามาให้ร้านเอามาให้ร้านเพราะฉะนั้นก็จะขายในราคาถูกรองเท้าก็เหมือนกันรองเท้าบางคู่คือยังใหม่แล้วเก่าเก็บอ่ะเก่าเก็บอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็คือได้มาถูกมากทุกคนสรุปรองเท้าสองคู่ของคลาร์กเนี่ย สองคู่คู่ละหนึ่งยูโร คิดดู <laughs> ถูกไหมคะถูกมากนี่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 แล้วสวยด้วยนะคะนี่ก็พี่ก็ใส่แล้วใส่แล้วแล้วก็ ใส่สบายใส่สบายแล้วด้วยความที่เราไม่ชอบรองเท้าที่มันใส่ อ่ามันส้นสูงใช่ป่ะแล้วเวลาขับรถมันก็ขับมันคือมันมันมันเหยียบมันเหยียบดีอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นส้นสูงเพราะฉะนั้นคือใส่ขับรถก็สะดวกใส่ขับรถก็สบายใส่เดินก็สบายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ทุกคน มันควรจะมีใช่ไหม นั่นแหละพี่ก็ซื้อมาแต่ความตั้งใจคือซื้อมาขายนะคะแต่ตอนนี้เราขายยังไม่ได้ <laughs> เราก็เอามาใส่เออนะคะนี่ทุกคน สองคู่ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เลยก็คือคู่นี้ นะคะคู่นี้สรุป สรุปว่ายังไง มีเงินอยู่ห้ายูโรพี่ได้รองเท้ามา สามคู่ อืมสามคู่ค่ะ นี่คู่นี้สองคู่นี้หนึ่งแล้วก็คู่นี้อีกหนึ่งเป็นไงโอ้โหใช้เงินแบบ ใช้เงินแบบคุณภาพมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ นี่ก็คือเอามาเหอะให้ดูเอามาเอาเอามาเอามาอวดก็แล้วกันนะคะเอามาอวดว่าได้ของดีราคาถูกนะคะบางคนอาจจะคิดว่าการซื้อของมือสองการใช้ของมือสองบางคนอาจจะอายบางคนอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ย แบบใครเขาจะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็เมื่อก่อนก็เป็นคนคิดมากอย่างนั้นเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้คือไม่ได้สนใจแล้วว่าใครจะคิดยังไงสำคัญแค่ว่าเราไม่เดือดร้อนตัวเองเราไม่เดือดร้อนคนอื่นเราได้ ได้อนุรักษ์เขาเรียกว่าอะไรได้ช่วยโลกไม่ให้มีขยะมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ อะไรที่ เราช่วย ช่วยไม่ได้คือช่วยตัวเองด้วยช่วย สังคมช่วยโลกด้วยโอ้โหดูยิ่งใหญ่เนาะ <laughs> ไม่ใช่ คือรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่รู้สึกดีอะทุกคนนะคะรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าชอบที่จะซื้อของดีในราคาที่ถูกนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นความชอบของแต่ละคนนะบางคนอาจจะไม่ได้ชอบบางคนอาจจะชอบแบรนด์อาจจะชอบแบรนด์นิวหรือว่า คือของใหม่อ่ะบางคนอาจจะชอบของใหม่ ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่พี่ชอบของ ชอบของมือสองเพราะว่ามันถูกแล้วมันก็ดีเพราะบางทีอ่ะเราไปตลาดอ่ะเราไปตลาดตามตามตลาดอ่ะมันจะมีมันจะมีแบบเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่ ทุกคน ต่างประเทศไม่ใช่ว่าไม่มีก๊อปปี้นะมี แล้วบอกเลยว่าก๊อปปี้ไม่ได้ดีเท่าบ้านเราเลยแล้วก็ยังขายแพงอีก จริงๆรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้ามีก๊อปปี้หมดค่ะ มีก๊อปปี้หมดแล้ว แล้วทำไมเราจะต้องไปซื้อก๊อปปี้ในราคาที่แพงในขณะที่เราได้ของดีราคาถูกจากร้านมือสองแล้วก็เป็นของมือสองที่ไม่ คือคือมีที่มาที่ไปอ่ะไม่ใช่ว่ามาจากไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยเอามาเอามาแชร์ให้ดูนะคะว่าได้ของดีราคาถูกก็อยากจะมาบอกต่อนะคะเพราะว่าเป็นความภูมิใจ <laughs> และที่สำคัญตั้งแต่พี่มาขายของมือสองได้มารู้จักกับสินค้ามือสองแล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเราสามารถเอาสิ่งที่เราชอบเนี่ยมาทำรายได้ได้ด้วยนะคะมาสร้างรายได้ได้ด้วยเพราะฉะนั้น เดี๋ยวคราวหน้านะคะพี่พี่จะชอบซื้อรองเท้าพี่จะชอบซื้อกระเป๋า แล้วก็ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เสื้อผ้าหน้าหน้าหนาวอ่ะจะขายได้เพราะฉะนั้นก็บางทีอ่ะเราก็ไปซื้อเสื้อเสื้อหน้าหนาวเสื้อกันหนาวเสื้อแจ็คเก็ตหรือว่าอะไรที่แบบมัน โค้ทที่มันสำหรับหน้าหนาวอ่ะเราก็สามารถเอาไปขายได้เพราะว่าล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่ซื้อพี่ซื้อเสื้อกันหนาวมาตัวละสี่ยูโรนะคะซื้อมาตัวละสี่ยูโรของ เอช แอนด์ เอ็ม ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะแล้วก็คือมันมันดีมากอ่ะแล้วตอนแรกคิดว่าจะเอาไว้ใส่เองแต่แต่แต่ด้วยความที่เราก็มีคือมันเราก็มีเยอะแล้วอ่ะใช่ปะ ตอนนี้ก็จะเอาของตัวเองไปขายด้วยอ่ะด้วยความที่เรามีเยอะแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยเอาไปขายตั้งละซื้อมาสี่ยูโรตั้งราคาไว้ สิบนะคะตั้งราคาไว้สิบเผื่อเขาต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะปรากฏว่าเขาก็มีมีผู้หญิงมีมีผู้หญิงมีคู่แฟนสามีภรรยาเนี่ยมามาลองเมียเขาก็ลองปรากฏว่าเขาก็ชอบแล้วเราก็บอกว่าสิบยูโรเขาก็บอกว่า ต่อห้าได้ไหมเราก็เอ้ยไม่ได้ห้าไม่ได้ก็บอกบอกบอกพี่จอมบอกเฮ้ย คือเต็มที่ได้แค่แปดนะไม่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 น้อยกว่านั้นแล้วเพราะว่าเราซื้อมาสี่แล้วเราก็ต้องเอากำไรใช่ป่ะสรุปก็คือเขาก็เราเขาเขาเขาขอห้าใช่ไหมเราไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เออเขาก็เลยเราก็เลยบอกว่าฉันได้ให้เต็มที่ได้แค่แปดถ้าเธอจะเอาก็ได้แปดอะไรอย่างเงี้ยสรุปเขาก็เลยเอาใช่ไหมเราก็ได้กำไรแล้วอะทุกคนใช่ป่ะเราก็ได้กำไรแล้วอะเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็เลย รู้สึกสนุกรู้สึกชอบที่เราจะได้ไปหาของที่ดีๆที่สวยๆมาส่งต่อให้กับคนอื่นอันนี้คือสิ่งที่แบบ มีความสุขมากนะคะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละเอามาแชร์นะคะเอามาแชร์แบ่งปันให้ให้เห็นถึงชีวิตไทยในต่างแดนนะคะสำหรับสาวไทยหรือว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหลายคนอาจจะคิดว่าชีวิต หาเงินง่ายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะถ้าเกิดเราอยู่ในที่ที่แบบมีงานทำหรือว่ามีโอกาสได้ไปทำงานเนี่ยมันก็มีรายได้มันก็มีเงินแต่ถ้าเกิดตรงไหนที่เราอยู่แล้วมันก็ไม่ได้สร้างรายได้อะไรเนี่ยถ้าเราไม่อยู่นิ่งถ้าเรารู้รู้จักหารู้จักหาช่องทางรู้จักอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถให้เรามีรายได้ได้นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็โอ้โหเกือบจะสิบห้านาทีแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะใครที่แวะมาถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ถ้าเกิด ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับช่องพลอยวาไรตี้ช่องพี่ Ploy Thitinant นะคะก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะ